โอ้ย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 อุ้ยมันอุ้ยมันซีซีรัวๆเลยไอ้เกต
ตายไหมเนี่ย อย่าเป็นงั้นนะ
กูมาเล่นเป็นนะเว้ย
ใช่เหรอเฮ้ยขอบคุณที่กดติดตามครับขอบคุณครับ
เออมันทุบซีซีรัวๆเลย ไอ้เกตเมื่อกี้มันทุบมันรัวๆเลยเกต
กูบอกแล้วให้กูช่วยมึงบอกว่าดูแลตัวเองได้กูก็เลยแบบ
เออไปดูเดี๋ยวดูแลตัวเองได้เมื่อกี้ไม่รู้ไงว่ามันอยู่ในพุ่ม
อ๋อเอาไงให้ดูให้ช่วยไหมหรือไง
ไม่มันโผล่มาจากพุ่มนั้น ไปเดินกับเมดก็ได้
อ่า
5 minutes later.
เฮ้ยเฮียกูเล่นฟอร์เรนจบไปแล้วด้วยว่ะกูต้องเปลี่ยนเพลง มึงไหวใช่ไหมสรุปบนมึงไหวใช่ไหม
สรุปไม่ไหวอะ
คือกูต้องไปช่วย
ไม่ไหวอะแต่ไปช่วยเพื่อนเถอะไปช่วยเพื่อนเถอะ
ก็เฮียอะไรคีบเข้าฮัลโหล
ไม่ไหวอะ
จะได้คีบฮัลโหล
ไม่ไหวอะ สภาพ
ไหวใช่ไหมวะไอ้เฮียกูเริ่มเอ้ยโคมมาขึ้นไปบนแล้วมึงระวัง มึงขึ้นไปบนแล้วน่ะ
อย่าไปกลัวดิวะ
เออแล้วพูดเองนะอย่าไปกลัว
อย่าไปกลัวดิวะ
เออสตันเนี่ยอุ้ยอุ้ยชื่อดาซี่ด้วยของแถมตัดหยามด้วย
ดูดีดูดีดูดี
กูบอก
ดูที่มันดัวกูขนาดไหนอะไอ้เหี้ย
กูบอกแล้ว
มึงดูดิไอ้เหี้ยมันมาขู่กู
มันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวจริงๆตีเลยป้อมเนี่ยหรือกูแทงให้เอาตีป้อม
ดีอยู่
ไม่ไหวแล้วกูถอยแล้วกูถอยแล้ว
ดีอยู่
เฮ้ยไหวไหมเนี่ย พ่อมา พ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว
วู้ฮู้ โอมา โอมา
เอาเปล่า
เอาดิ
ก็บวกดิ ฟิกเกอร์โยกอีกโอ้โห
เอ้ยโอ้โหมึง flicker โยกมึงดูกูดิ
พ่อมา
เอาไหมเอาเออไอ้เหี้ยมึงโดดเอาตัวนู้นกูโดนตัวนี้เจหูนะเพื่อน คอนเทนต์จัด คอนเทนต์จัด ไหวแน่เหรอเบสไหวเพื่อนไหว ชื่อคลิปไหวแน่เหรอเพื่อนแค่นั้นแหละ
ไหวหรือเปล่า
ไหวเพื่อนไหวอยู่ได้ เดี๋ยวนี้เรื่องนี้เห็นไหมไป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  ไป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 เพื่อน
เอาดิดิ
นั่นแหละ
เอาวะ
เอาดีแม่ง
เอาดิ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 
มันไล่แม่ง มาดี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 
ไอ้เหี้ย เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ ตายตายตายเออ อุ้ยมันล็อกกู
เรียบร้อย ล็อกคืนเนี่ยนั่นแหละเออนั่นแหละล็อกคืน
ล็อกกูล็อกคืนกันนั่นแหละ ล็อกกูล็อกคืน
เออ
ไม่มีประโยชน์เลยนะ เฮ้ยจะไปกลัวดิล็อกซี่ตึงจะตายน้องเชื่อพี่สตาร์
ไม่รู้ครับโยนปืนลูกซองตก ตื้อตื้อตื้อ
เอ้ยเดี๋ยวกูตัดมึง
ตื้อ ตื้อ
เอาไปลง TikTok ไหมเดี๋ยวกูตัดช็อตตอนนั้น เอาวะ
มึงตัดช็อตไปลง TikTok อะ
เออกูตัดเดี๋ยว
ของแบบว่าเอือเอือเอือแล้วก็กลับมาวินอะ
กูใส่เอฟเฟกต์ให้เดี๋ยวกูใส่เอฟเฟกต์ให้กู
เออมึงใส่มาเลยแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยกูว่าหาดิอะ ไหวใช่ไหมเนี่ย
อุ้ย ออกรองเท้าผิดปะโถ แย่อย่างนี้แย่
จบบนนะจบบน
เล่นกับ Get Channel
จบบนจบบน อะไรอะดึงฟิกไปยังไงก็ได้ก็กันได้ถ้าลมมันช่วยไม่ทันเออ
อุ้ยโอ้โหโดนแย่งนกโอ้ มาดิ เก่งจริงเข้ามาดิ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 หงุดหงิดแล้วนี่
ใช่ถ้าเกิดล็อกซี่อันติฟิกอะยังไงมันก็ล้างไม่ทันเว้ย
ไม่ แย่งนก อุ้ยอเลสมาไอตาเลส
เอาเอาถอย ถอยดิ
มันมีบันได
เนี่ยเดี๋ยวกูเนี่ยเดี๋ยวกู
กิจงายเรียกบันได
flicker มึงก็ฟิกจับ flicker มึงก็ skill สองเลย
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรอะไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่าเพื่อน
ไม่เป็นไรไม่ตาย เนี่ยกูจะตาย
เออดีกันดีกันเออเออเก็บไปเลยเลือดหลังป้อม
<laughs> กูจะตาย เอาไปเลยกูเสียสละลมต้องเสียสละอยู่แล้ว
หืม ไม่เอาไม่เล่นเล่น เอาอีกแล้ว
ป่าป่าขึ้นป่าอยู่กลางนะ โอ้โหเฟิร์สบัตวะ ระวังนะมันขึ้นไปบนแล้วนะไอเนี่ยป่ามันอะ เห็นเองขึ้นมาตก เอ้ยอลิเตอร์มาโหลน้องถอย
เฮ้ยมันยังไม่สี่ไม่ใช่หรอสวนดิ
เออเออเอาเดี๋ยวดิเอาดิเอาดิ มัน flicker หนีแล้วโอ้โหอะไรวะ
มันยังไม่สี่ไม่ใช่หรอเมื่อกี้โอ้โหกลัวอะไรกันวะ
แป๊บนึงแป๊บนึงยังไม่สี่เลยน้องใจเย็น
เห็นแล้วใช่ปะได้ฟรียัง เออ
ขอสี่ก่อนได้ไหมจะบวกเลยเหรอขอสี่ก่อนดิ ขอสี่ก่อน
เฮ้ยมันอันตีแล้ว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 
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ยกูเมียนตีแล้วกูเมียนตีแล้วกูพร้อมแล้วนะมึงพร้อมยัง
เย ได้วันนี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 ้ดักทางมังกรดักทางมังกร ฝั่งนี้ฝั่งนี้วันนี้ดัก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 นี้
คอนเทนต์ไว้เหี้ย
ดักนี้ดักนี้
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เห็นไหมไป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  ไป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 เพื่อน
อันนี้
นั่นแหละ
คอนเทนต์
ดีมากตะเล็กมันดีแม่งมันไส้ไม่ใช่อะไรหรอก
ไอ้ไอ้เหี้ยคอนเทนต์จะถอยถอยเอ้ยเอาต่อ
มา มาดิมึงมามา
อันนี้ไงมาอันนี้ไงมา
ไม่ทัน อุตส่าห์บอกให้มาโตะเมื่อกี้
คอนเทนต์จัดไอ้เหี้ย
แก๊กอยู่ในพุ่มนะ
เออเห็นแล้ว กูมีล้างอยู่อ่ะตอนเนี้ย สวยสวยรัดได้เหรอวะไอ้เหี้ยเมจเรารัดได้ป่ามนก็อยู่นะเว้ย เอาจริงเหรอ อุ้ยกูโดนดึง เฮ้ยมันล็อกกูแล้ว
ดัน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 
โอ้โหเหี้ยสี่ตัว สี่หรือห้าวะสี่อะ ถอยถอยถอย เฮ้ยรีบเกิดดิแล้วน้องน้องรีบเกิดแล้วกู
เออเมื่อกี้โดนเมื่อกี้โดนแก๊กที่มันอยู่ในพุ่มมันอยู่ดีๆก็ดึงไปเฉยเลย
บอกแล้ว
น่าเรียบร้อยขิดบอกเลย้จังหวะนี้ขิดบอกเลยยังไงก็ขิด
โอ มันมันเล่น combo เว้ยมันเอาแก๊กดึงอเลเตอร์ล็อกเว้ย อย่างเชี่ยเลย
โอ้ยมันไปตั้งแต่2 ทุ่มแล้ว
พุ่มไหนเอาพุ่มไหนเอาพุ่มไหน
อืม เฮ้ยเอาพุ่มนี้แหละพุ่มอีลินน่ะเห็นไหมเฮ้ยเคลียร์คลิปเคลียร์คลิปให้เคลียร์คลิปให้ เดี๋ยวเคลียร์คลิปให้เดี๋ยวเคลียร์คลิปให้ล่อซื้อล่อซื้อ
ไม่อเลเตอร์ก็เอ้ยอเลเตอร์ขึ้นมาอเลเตอร์ขึ้นมา
เออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่อยู่
กูมีฟิกอยู่กูมีฟิกอยู่ เฮ้ย เอาดิดิ
แม่งอัดหน้าแม่งไปเลยหมันไส้
กูบอกแล้วคอนเทนต์จัด
อีหมอนี่มึงดักพุ่มนั้นใช่ไหม
ส่วนกูสวนคืน
มึงตัดไอ้นี่ด้วยนะอะไรนะไอ้ปืนลูกซองใส่โอเคป่ะเมื่อกี้อะสวยเลยอัดหน้า เอาแบบนั้นเลยนะเพื่อนแบบว่า อ่า ไอ้อะไรนะ
เอ้ยตีตีป้อมตีป้อมตีป้อม เฮ้ยกูก็มีเวทชนะอีกนะเนี่ยเราเล่น ตำแหน่งนี้ว่าน่าจะดีสุดแล้วมั้ง ดูดิ
มึงตัดไอ้นี่ด้วยโอไมเดไอตอนช็อตกูวันตีแวนเมื่อกี้โอไมเดวามูชินเดรุ
เออ นานี่เอ้ยเอาเปล่า
แกไม่รอดแน่
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
มาดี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 
ไอ้เหี้ยกูว่ามันต้องมีร้องอะ
ไปไหนน้อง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 
เอ้ย มีแบบเอ้ยตีป้อมตีป้อมตีป้อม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 เออ
ไอ้หืมอีลินโตไหมแค่นั้นแหละ
คอนเทนต์อะไรคอนเทนต์
โอมาเดวามูชินเดรุ
นานี้
อืม นานี้ไปกดหนึ่งติ๊ก
เฮ้ยอันตีจะมาแล้วนะอันตีจะมาแล้ว เอามุกเอาพุ่มไหนพุ่มไหนพุ่มไหน
ไป คีบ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 ก่อนคีบก่อน
เอ้ยเดี๋ยวกูดักให้เดี๋ยวกูดักให้เหมือนเดิมเหมือนเดิมสเต็ปเดิม
เออดักไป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 
เอาพุ่มนี้นะเอ้ยเอ้ยโอ้โหเอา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 วะ
อุ้ย อุ้ย
เอามาดีดีดี
เอาอีเอาอีเอาอีโอมาเดว่ามูชินเดลูไปแล้วเจอกันเพื่อน
ถอยถอย ถอย กูกดล้างกูกดล้างกูกดล้างแล้ว
โอเคโอเคเพื่อนโอเคโอเค
ไอ้คอนเทนต์จัด
ทำไมไม่เล่นอย่างนี้ตั้งแต่แรกวะ
เออไปเล่นอะไรเล่นป่าแล้วสาระใช่ไหม
เออแม่งมามังกร
เล่นป่าเป็นออก
เล่นอย่างนี้คือเล่นคอนเทนต์อะ
เออ โหถ้าเล่นตีทุกตาคอนเทนต์เยอะนะน่ะจริง
เออถ้าเล่นคอนเทนต์เนี่ยจบแล้วเนี่ย
ๆคน ถ้าเราเล่นหลายตาแล้วตัดมาหลายช็อตกูว่าได้เป็น10 นาทีอยู่นะลงคลิปได้เลยนะ
เฮ้ยอันเลนน่ะเฮ้ยเกินไปเปล่าน้องมาดิ
มันไม่กล้าหรอกมันไม่กล้าหรอกมันไม่กล้าหรอก ตีได้ตีได้ตีได้ เออเฮ้ยมึงไม่ดักพุ่มหรอ เอ้ยกูรองี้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 กูรอ
เฮ้ยไม่ดักไม่ดักกูล่อซื้อกูล่อซื้อกูล่อซื้อ
กูรองี้กูรองี้ ไม่มาวะ เฮ้ยไม่มันโดดแล้ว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 เออฆ่าได้เอ้ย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 มันเกิดดิ ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันเออสวย อุ้ยมันแข่งไอ้เหี้ย เออสวยสวยอุ้ยมันดูดมันดูดมันดูดฟรีน่ะฟรีไอ้ยป้อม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 เออ สวยเออ เอ้ยซิลมาก็
ซอยจูจูจูอ่ะขี้จูตันลันลา
ซิล เอาจะเอาต่อเหรอตียังไม่มาเลยเว้ย10 วินะเว้ย
ต่อดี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 รออะไรอ่ะ
รอบเมียนตีก่อนดิมึงจะเอาจริงเหรอ นั่นไงนั่นไงกูว่าละกูว่าละกูว่าละ
โอ้ย เนี่ยเอาต่อดีเป็นไงอ่ะเป็นไงเอาต่อ
เดี๋ยวมึงเอ้ยเหี้ย
ไม่ล่อซื้อไงให้เพื่อนเอาป้อมอื่นน่ะ
อ๋อ
คุ้ม
ผม คอนเทนต์จัด เฮ้ยโดดเลยเหรอ สวย
อุ้ยเพื่อนปาดสองสยองเลย บอกเลยว่าทีมนู้นเอือมาหลอดแน่นอนนะ
มันไม่น่าเอื้อเท่าพวกเราหรอกเชื่อกูดิ โหเราตีกันสองคน damage เหลือๆ
ซอยจูจูจูอ่ะ
damage เหลือๆวะ
คีจูตันลันลา ดูไปดี ก็ป่วยไง
เฮ้ยช่วยกูดักดักพุ่มดีกว่าไม่ต้องไปตีคีบแล้วดักดีกว่า หาพุ่มสูงๆอ่ะเชื่อกู
เดี๋ยว นี่นี่นี่พุ่งฟ้าพุ่งฟ้าพุ่งฟ้า โอ้
มันมีวอร์ดอ่ะ
สองสามวันก่อน ไม่เป็นไรคือเดินเข้ามาเลย
ไม่ใช่มันหลอดไม่ทำเสียแผนเสียปะเนี่ย
ไม่เสีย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 
เฮ้ย สักตัวดิปะฟ้าเกิดด้วยจ้ะสักตัวสักตัวเชื่อกูปะฟ้าเกิดอ่ะ
ไม่เสียไม่เสีย อ่าเรียบร้อยนะคอโดน ไม่น่ามาแล้วมั้ง
เฮ้ยเนี่ยโอ้โหไม่น่าว่ะ ตีเลยตีเลยตีเลย โอ้โห เฮ้ยแกแกแก เฮ้ยโอ้โห เอาพุ่มเดิมเปล่า เนี่ยมันเดินมันกล้าเดินมันกล้าเดิน
นี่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 
อ่ะสักพุ่มหนึ่งอ่ะ มันกล้าเดินมันกล้าเดินแล้วกล้าเดินแล้ว ไม่อะไรสักก็ไอ้นั่นอ่ะ ไอ้ยมึงรอมึงรอดิเอ้ยมึงรอดิมึงรอดิ เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ ตายตายตายเออ เอ้ยมึงจะตายปะเนี่ย
อุ้ยโอ้โห
โอ้โหโดนอาร์เลเตอร์ล็อกไอ้เหี้ย
เออลีเลียโป๊กได้สวย
เอ้ยฟิกเกอร์ไปแล้วโอ้โหมาเราโดด
อุ้ย โอ้โห
ปัดสองสยองขวัญ
อ้าวเรียบร้อยจังหวะเนี้ย ขิดหรือเปล่าโอเคขิดก็ได้
อุ้ยมันล็อกกู
อ่าเรียบร้อย ล็อกคืนเนี่ยนั่นแหละเออนั่นแหละล็อกคืน
ล็อกกูล็อกคืนกันนั่นแหละแล้วกูล็อกคืน
เออ
กูล็อกกูออกกูล็อกคืนกันนั่นแหละเอ้ยมันตีป้อมแล้ว โทษ โทษอะไรวะอ๋อมันไม่
เนียนไม่ได้หรอก
ตาย
เนิร์ฟคิกซี่ไงแต่เอพิวฟูเดย์รู้จักไหม
<coughs> ต เอาไง พุ่มไหนพุ่มไหน
พุ่มขวาเกตพุ่มขวาเกตพุ่มขวาเกตพุ่มขวา
หูมาหลอดมันทำเสียแผนป่ะเนี่ย
เพื่อนเพื่อนมันรอซื้อให้เพื่อนมันรอซื้อให้มาแล้ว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 
เฮ้ยเอาตัวไหนเอาตัวไหนเอาตัวไหน
君の虜になってしまえばきっとこの。
ตัวไหนก็ได้ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ก็ได้เออ
อันนี้ดีตัวนี้ดี
นั่นแหละเพื่อนเจ๋ว เจ๋ว
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยกดล้าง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 แล้วกดล้างแล้วเออ
เฮ้ยแก๊กฟิกเอาดีโดนตันแค่นั้นแหละเออ แค่นั้นแหละน้อง
ตีป้อมป้อมล่าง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 
ต่อยจูจูจูอ่ะคิจูตันละละ
เฮ้ยกลางกลางตอกกลางป้อมกลางป้อมกลางป้อมกลาง
ได้น้องชิว
เฮ้ยเฮ้ยมันล็อกแล้วมันล็อกแล้ว
พี่ตันน้องพี่เป่าแค่นั้นแหละ
เออ เฮ้ยตัวอีกตัวตัวอีกตัวนึงอีกตัวนึงอีกตัวนึงกูจับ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 ตัวจับตัวเออ
สวยเพื่อน
กูจับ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 ตัวจับตัวเออ
สวยเพื่อนเออจีจีบอกแล้วแค่นี้แหละ
เหี้ยคอนเทนต์จัด
ว้าแบบซูซานโออ่ะ
คอนเทนต์จัด
คอนเทนต์จ้ะ